สวัสดีค่ะ พี่น้อง อีสานสะออนมื้อนี้พาพี่น้องเลาะป่าเลาะดงคือเก่าละค่ะ ปลูกต้นไม้ไว้ผลของพ่ตกพี่น้องเอ้ย ตัดใบตองเขาด้วยค่ะ ห่างตองพี่น้อง ห้องก้นกระตาว่าสิมาเบิ่งเห็ดค่ะว่าสิมาเลาะเบิ่งเห็ด ห้องก้นกระตาไว้ก่อน พี่น้องเพนว่าเห็ดมันจะงามเพนว่า เห็ดจังบ่ซ้ำเพนว่าพี่น้องเขาก็เลยสิเอ็ดคือเพิ่นว่า ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะบัดนี้ ปลูกต้นไม้ไว้ผัด ฝนบ่ตกมาพี่น้องเอ้ย ฝนบ่ตกจากมือแล้วนี่สองมือ กะสิอยากเหี่ยวเลยเด้เบิ่งต้นบักกอข่อยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเหี่ยวอีหลีค่ะ ข่อยทั้งบ่ได้ใบออกนี่ค่ะ มีต้นบักกอ เห็นใบเหี่ยวแล้วเห็นบ่ ข่อยอุตส่าห์โจมดินมา ตัวตัวนี้ก็บ่ได้โจมหรอกว่า ให้เลาะเบิ่งก่อน พาชิมเจ้าเลาะเบิ่งแล้วก็สิพาไปหาเห็ดโอ้ยเหี่ยวเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยตัวนั้นก็เหี่ยวคือกัน อืม โอกาสขึ้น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 มีอยู่เนาะแบบเนาะ พอเป็นตะเลือตนข่อยจะเนาะแบบเนาะไปอุตส่าห์ไปหาคุดมาปลูก ว่าฝนที่เลงเพราะเราฝนที่ตกอีกประมาณวันที่สิบเอ็ดสิบสองว่าซั่น ก็เลย ไปคุดมาปลูกค่ะ แต่ว่ากับบอถือว่า นั่นแหละค่ะดินก็ยังซุ่มอยู่ค่ะ แต่ว่าต้นไม้เขามันใจซ้อมันอาจจะ <laughs> จะตายก็ได้เนาะค่ะเนาะมันใจซ้อ ขอความ ตกใจเบิดเพราะมันครูบาวส่งขอความมาหา บ่ได้แท้ส่งขอความว่า <laughs> ให้ไปจ่ายเงินค่าอินเทอร์เน็ตได้อว่าซั่น <laughs> เฮ้ยเนาะ อุตส่าห์ดีใจ เอ้า หอดได้ป่าเห็ดนี่พี่น้องเอ้ย เออเออ คุณไม่เห็ดทัน เนี่ย เขามีเห็ดค่ะพี่น้อง เมื่อวานบริมามาสวนได้ค่ะเมื่อวาน มีซีรีอยู่ค่ะ มิซีรี มิซีรี มีแต่ดอกไม้พอได้เบิ่งเลยค่ะ มีดอกไม้พอได้เบิ่งเนี่ย มันห้องเหลืองมันเห็ดอยู่บ่เนาะ เลาะพี่น้องเลาะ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  บ่มีกว่าห้างนี้ก็สิพาไปหาเห็ด เพิ่งขมเพิ่งเค็มมาซะแล้วเนาะค่ะเนาะ เลาะเบิ่งซะก่อนค่ะอยู่ให้น้ำสวนเจ้าของซะก่อน ข้อยคิดว่ากำลังสิเป็นดอกเห็ดเนาะพี่น้องสิจ้าว่าบ่นี่นะ นี่นะกำลังคิดว่าสิเป็นดอกเห็ด ที่จังไดนี่นะก็สินะ มันเป็นเชื้อราซื้อแบบว่าต้องเป็นดอกเห็ดหรอคะว่าจะเป็นเห็ดชนิดใด ปกไว้จ้ะปกไว้ปกไว้จักสองมือเนาะค่ะเนาะ จักสองสามมือขึ้นว่า มื้อนี้ขอเสนอ ภาษาอีสานคำว่ามิสซิลีเนาะค่ะเด้อ มิสซิลี ก็แปลว่าบ่มีเห็ดค่ะพี่น้อง <laughs> บ่มีเห็ดให้เก็บเลยบ่มีเห็ดจักดอกเลยค่ะสงสัยเขาสิไหว้เนาะค่ะเนาะเขาจะแบบว่าถิ่มช่วงไปประมาณนึงนะ เขาคิดว่า เขาก็มาซองเบิงเขาบ่เห็นมากเขาก็จะได้เนาะ ก็ได้มาซองเบิง ไปซองเบิงพังนั่นค่ะพี่น้องบัดนี้ ซองเบิงนั่นบ่มีก็สิไปหาพาชุมเจ้าไปหาเบิ่งเห็ดผึ่งขมเนาะค่ะ กำลังสิว่าว่า วันนี้แสดงว่ามิดซีรีอลีพี่น้องเอ๋ยกำลังสิว่า ก็เลยมาเพาะอีกดอกหนึ่งดอก
เอาอะไรนี่ไปซื้อ
เอาไปเสื้อ
ปาดปาดเอาเลย
มันหอมแท้วะ มันหอมบันนี้อันไอเสื้อลงอยู่บ่นี่ฮะ คือหอมแท้หอมเสื้อล่านี่แหละเอ้า เฮ้ยดอกนี่อันอัน เบิ่งนะลูก สองสองสอง พี่น้องเอ้ยว่ามันสิมิดสิรีมันมาใส่เด้อค่ะมันได้มีเด้อค่ะนี่เด้อเฮ็ดเผิงลูกเฮ็ดเผิงอัน นี่มันดอกนึง เย้มีอยู่เด้อสะ บ่ได้มีสิรีปานใดเด้อล่ะ นี่ดอกนึงนี่เด้ ดอกนี้
เบิด
บ่ได้มีสิรี
เบิดสามดอกให้
ลูกชายเขาว่าเบิดสามดอกเท่านี้แล้วว่าซะ <laughs> มาสร้างว่าทำลายจิตใจแม่แท้ลูก <laughs> นี่ดิ เอ้า ยุงกัดบ่ นี่โอ้ดอกนี่ งามอยู่พี่น้อง งามอยู่งามอยู่ โอ้ ถุมกันเด้อบัดนี้ กด ขึ้นไปสักหน่อยก่อนอันนี้มีสามดอกขนาดว่าสั้นชอบมองข้างใต้พี่น้อง ว่ามีค่ะ สงสัยสงสัยตีหน่อยเห็นเห็นดอกนึงได้พี่น้อง เพิ่นว่านี่สี่ดอกว่าสั้น ดอกที่สี่ใส่บัดนี้ ใส่เห็นอยู่บ่อีหลีบ่ ใส่ดอก ดอกที่สี่ใส่กิด ดอกที่สี่ใส่ โอ้นี่ดิพี่น้องดอกที่สี่ ตาดีตัวละอืมพอ ให้มาถือกระตาให้ตัวสนะ นี่ดิ
หลีเอาบ่เหยียบที่
มึงดูเรือป่านะนี่บ่ ไปหาอีกลูก มีสีดอกอะไรพี่น้องเอ้ยนี่เด้ผลิตพี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะปลูกมะม่วงไว้ แต่แรกว่ามันแก้วขมิ้นพี่น้อง ไปไปมาๆแล้วเป็นไอ้ มะม่วงงามดอกไม้ ข่อยคิดว่าตอนแรกข่อยซื้อข่อยซื้อแก้วขมิ้นของเราแก้วขมิ้นแก้วขมิ้นอยู่มีอยู่สองต้น วันแรกมันเป็นไอ้ น้ำดอกไม้พี่น้องเอ้ยนี่นะคะต้นนี้ ได้ถุงหนึ่งค่ะ มันหล่นถิ่มแต่บางหลายนึงมันแตกเขาก็เลยเอา อันนี้บอกม่วงไง นี่ค่ะเอาเมื่อเมื่อนั้นก็หลายหน่วยเมื่อมันนั้นหลายหน่วยเนาะอันเนาะหกเจ็ดแปดหน่วยพอละเมื่อมันนั้นก็ได้ หน่วยบางใหญ่หนึ่งค่ะหน่วยละกิโล นักเลย เอาเมื่อไปได้ก็เลยพวกเก็บเมื่อเบิดพี่น้องเมื่อไม่สิมาอีกค่ะได้สำนีเนาะค่ะเนาะ
เด้
พอก็อยู่บ้านข้างบนนี่แหละ
มันได้ใส่
พี่น้องพี่น้องเพิ่นหาเห็ดเผึ่งไหม
บ่แม่น
ได้หลายหลายค่ะ
เฮ็ด
เห็ดเผึ่งขมเพิ่นหลักกระตาคนหลักกระตาค่ะ เพิ่นมาแป๊บเดียวเพิ่นนะ อือหือจะหาไปขายได้หาไปกินนี่
เอาไปกินค่ะเอาเอาไปวัดด้วย
บ่หาไปกินเนาะ
ซื้อซื้อช่อง
อ๋อ
YouTube ซื้อหยัง
ซื้อไออีสานสะออนเด้อ
อีสานสะออน
จ้าฝากน้ำแน่เออซื้อว่าอีสานสะออน
พ่อเขากดเบิ่งอยู่ โอเค
นี่ดิโอ้งามงามงาม
พระเจ้ามันดอกน้อยยังบ่ได้ดอกอีสองสองมือพุ่นเออ
ดอกดอกดอกหน่อยเนาะ อืม
สองมือก็รู้ไม่เอาปะ
ใส่ใส่ใส่มาซองกับตาด้วยได้หลายบ่ โอ้มีพอได้พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะก็ดอกหน่อยเนาะอันนี้เนาะนี่เลยพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะ
เอากิน
เฮ็ดอีหยังสะอันนี้พี่น้องโอ้ยพ่ออันเขาจะมาหาเฮ็ดไหม โอ้ยเฮ็ดอันนี้เบื่อแล้วนี่ บ่เคยเห็น วินิจฉัยก็เด้อค่ะพี่น้องบ่เคยเห็นค่ะ เฮ็ดอันเหลืองๆเขาไปจักเหลืองข้างในนะ หาแล้วเบิ่งนี่เขาจะว่าเขาจะบ่ได้หาข้างนี้ รถยางเบิ่งเลาะนี่กัน นักเรียนทำอะไรคะ จะกลับแล้วใช่ไหมจ๊ะโอ้ยหาเห็ดได้สี่ดอกเองจ้า เขาก็ต้องหาตื่มให้มันพอสิจ้า โอ้ยลูกข่อยก็ได้ เสียไปอยากเมื่อ พี่น้องให้ดูค่ะ ไม่ได้เห็ดนะพี่น้องเขาย่างส่งเสียงส่งเสียงมา มาเห็ดเห็ดออกนี่ เห็ดเห็ดกอเห็ดดินนี่ จังจังได้เห็นเห็ดดูค่ะ โอ้ยตาจังสีเขียว ไม่ได้เห็นนะเขาเจ้าเขาเจ้าได้ครึ่งกระตา เขาจะมาหาแต่เศร้านะพี่น้องพระนักว่าเพิ่นบ่ได้มาโดนนั่นละเพิ่นนอนแป๊บเดียวนึง เขาเจ้าส่งเป็นตาหาเก่ง นี่เด้นี่เด้ขาวๆนี่เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดกอเฮ็ดหยังก็สิออกอยู่ได้นี่นี่ดิ เอ๊ะนี่ดิค่ะนี่ดิ กอเฮ็ดดินแล้วนี่ค่ะนี่ เขาว่าเฮ็ดอันกอเฮ็ดดินก็สิออกอยู่เนาะ เขาว่าเขาสิขายจักมือสองมือเขาว่า กำลังพ่นดินออกมา ดอกน้อยๆที่เพิ่นว่าล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกน้อยๆที่เพิ่นว่า นี่บ่หลาย กำลังสิขึ้นค่ะเห็นบ่ตะปุตะปิอยู่ กำลังสิขึ้นเพิ่นว่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดผึ่งอันนี้เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยนี่เดี๋ยวโอ้ยมังนี่ พุ่นน่ะ เหยียบเกือบเหยียบซ้ำนี่พอดีก้อย เอาคนเด้อพี่น้องเอ้ย เอาก็ไม่ได้ค่ะ ก้อยแซ่บซ้ำนี่เพิ่นมา มันสิยำปลืดปลืดเลย นี่ นี่นะเฮ็ดผึ่งอันนี้นะ นี่เด้ เฮ็ดผึ่งอีหยังเนาะเพิ่นว่าคอมเมนต์บอกอยู่ เขาชื่อบ่ได้ กินได้คือเก่าค่ะเขาให้เป็นผึ่ง นี่แต่เก่าสิเกิดเป็นหมู่ เดี๋ยวพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดไหม เฮ็ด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  อะไร โอ้ย หลุดเฟรมหลุดเฟรมค่ะขอโทษขออภัย เอา ย่างกายมาหันผมว่าเห็นเฮ็ดนะคะ มึงดูเฮ็ด กำลังสิขึ้นตะมุตะมิอยู่ นะ นี่ค่ะเลือกเอาต้นใหญ่นะคะเนาะโอ้ยเราสู้หน่อยๆนั่นก็หักเลย นี่ค่ะ สู้หน่อยๆนั่นก็หัวรุดออกแล้ว คุณ คุณน่ะคุณน่ะกำลังสิขึ้นมึงดู คุณบูบูแผ่นดินขึ้นมาขึ้นคุณน่ะ คุณน่ะบูแผ่นดินขึ้นมา คอยดึงอ้อยออกนะมันเป็นอย่างไรคอยสิถ่ายรูป รูปหน้าปก ปาดถือหักอย่างเอามันคือขาดตะเคือสะดอก ขาดขาดได้ยังได้ถือหักอย่างเนาะเนาะ วางมีดว่าซื้อกระถือดอกเฮ็ดมันเอ้ยเนาะ อันหัวมันรุดออกแล้วเขาก็เลยเอา ซื้อแรกว่าซื้อว่าเอาละ เอาแต่ดอกใหญ่แน่เนาะค่ะเนาะดอกน้อยก็บ่เอา อันพระเจ้าว่า เพิ่นมาหาปลาเฮ็ดไว้ว่าซั่นมื้ออื่นน่ะสิมาเอาเพิ่นนะ แล้วคงว่าเฮ็ดปลาได้ออกเพิ่นนะ บ้านใกล้กันนี่ล่ะค่ะพี่น้องบ้านเราเสียใกล้ๆกันนี่ เลือกเอาพี่น้องเอ้ยเลือกเอาอันอันใหญ่มันแน่ค่ะ มันก็เลยเอายากๆแน่เนาะค่ะเนาะ แต่เขาเจ้าซ้ำนี่เขาเจ้าก็เอาได้ กระตาเพิ่น เอารถละ ปกไว้ไปเลย เอากระปกไว้ไป ทั้งเห็ดเผิงหวานเผิงขมใส่น้ำกันแล้วเนาะค่ะ หาก็หาหาหา ต้องเคลียร์บ่ฮะ มีเยอะจ้ะ ต้องเคลียร์ก็ได้นะเนาะพี่น้องถ้ามันมีก็ขึ้นเห็นแล้วเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องจะเบิ่งดู คุณน่ะ โอ้ยจะพอแบบนี้เนาะจะสามมูนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย พอแกงได้เลยค่ะ ตุปุอยู่ค่ะดู โอ้คุณน่ะโอ้ยไปไฟปกไปพร้อม หามดู เอาไปปกไว้นั่นก็มี ที่อีกว่า โอ้ยงามแท้ ตุปุอยู่ค่ะ นี่เดี๋ยวเขาเจ้าเอาเขาที่ประมาณนี้แล้วเขาเจ้าเอาก้อนโมไม่มีคนมาหาก้อนเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็จะได้อยู่ประมาณนี้แหละ เอาเสื้อเขาไว้นี่ เก็บไปเฮ็ดแล้วบ่ได้เบิ่งว่า ภาพ ซุ่มไปหาเฮ็ดบ่ อืมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมันจักเป็นยังไงดอกพี่น้องเอ้ย บ่โทษบ่ดีก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เสียงนกก็อูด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 อยู่นะคะเนาะ นกบดนกตะปูด นกกระปูดนกกระปูด นี่เฮ็ดแล้วมันยังดอกน้อยเนาะนี่ใส่กันยังดอกน้อยหมดแล้วหมดนี่ นี่เฮ็ดรุ่นเดียวกันเบิดเนาะค่ะเฮ็ดอัน เฮ็ดผึ่งลูกค้าออกรอบสอง รอบสองของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามพี่น้องเอ้ย ลูกเขาเจ้าคือหาหมานแท้ เพราะว่าแล้วว่าเขาเจ้าไปแบบว่าคนพันในเขาเนาะ ปลาที่ว่าคนพันในเขาอะนะ ดอกนี้เป็นยังไงโอ้ยดอกนี้ไม่ได้แล้วเน่าแล้วหาเสื้อแขวนด้วยพี่น้องด้วย เสื้อเขาไม่เห็นนะ <laughs> มันเป็นแบบว่าแดดแล้วก็ห่มแดดแล้วก็ห่มพออ่าตาลายนะ มีห้องเตะลวดหนามเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ต้นนี้ล่ะคิดว่านี่ดิเห็นอยู่ในหลุมดำนี่อยู่นี่นี่ดิในหลุมนี่เขาจะอาจจะพอเห็นอยู่ในหลืบนะคะเนาะในหลุมอันไม่กี่นู่นนะเขาจะคุดเขาจะกับพวกกันถบเนาะหมดซ้ำบัดนี้เฮ้ยเกิดมามันจะกัดมือข่อยเออเออกัดอีดีมาตัวน้อยกัดเจ็บเด้อตัวน้อยดำๆเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้ยรุดรุดรุดเฟรมนี่ดิห้องเขาจะตัดตีนเอาตัดตีนเอานี่เด้อค่ะพี่น้องนี่เขาจะเอาเบิดตัวสันว่าสันตัดเครือก่อนค่าเครือนี่เดี๋ยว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 พี่น้องโอ้สมมติเขาเจ้าจังได้หลายเนาะนี่เนาะนี่นะนี่นะคือนะโอ้หลอดใส่หูใส่ตาเขาเจ้าก็พอได้อยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวง่ายๆคือกันละค่ะนี่ถ้าหลอดใส่หูใส่ตาเพิ่นกัดพอได้เก็บอยู่นี่เด้นี่เป็นหลักไปจุ่มอยู่นี่เอาสิตัดเอาเนาะค่ะเนาะโอ้ยหาอยู่รถนี่แล้วสินะไปทางอันหมุนไปทางอื่นละหาหมองให้หลอดสายหูสายตาเขาเจ้านี่หลอดสายหูสายตาเขาเจ้านี่หลกน้อยหลกน้อยเขาก็เอาใส่ตาดีก็เขาเจ้ายุบพี่น้องเอ้ยดูดิเขาเจ้าเอาเบิดเขาเจ้าก็เห็นเรือสายตาเขาเจ้านะคะโอ้ยยุงกับตอมวีวีอยู่ค่ะมันดูเกียไปเกียมาเห็นไหมขามันรุดมันหัวรุดออกกันหมวกหมวกหมวกรุดโอ้บ่เห็นตัวนี้ว่ามันเจ้าเห็นข่อยบ่แม่นตัวสันตั้งตั้งกล้องให้กัน น้องอันบ่ได้เข้ามานำพี่น้องเอ้ยไปเห็นน้องอันจับกล้องให้ก็ได้ ถ่ายอยู่ถนนพุ่นนะคะ ทั้งหมกม่วงทั้งอย่างในรถ ทั้งกระเป๋าอยู่หันก็เลยบ่ให้เขามา ทำยุ่งหลายพอนะคะเนาะ พุ่นนะตะปุตะบิอยู่ค่ะ นั่นนะ ได้หลายเติบไปได้พี่น้องเด้อว่าเฮ็ดสีดอกอะไร งามเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันมันมันคมเนาะค่ะเนาะ มันคมมันงามเห็ดพี่น้องเอ้ย งามอยู่งามอยู่ มันก็น่าขึ้นพี่น้อง อ๋อเคลียร์ผัดออกมีทั้งใบไม้พี่เนาะ เฮ็ดก็ได้ เกิดอยู่ทั้งใบไม้พี่ ตะมุตะมิด้วยค่ะ เขี่ยตาเพิ่นเนาะพี่น้องอะ เอาหาไปนี่ละค่ะ พี่น้องเอ้ยตีนเขี่ยแบบขึ้นมาซ้ำกันนี่ สิเอาเสื้อมาเคลียร์แบบนี้แล้ว ตีนเคลียร์ปีนขึ้นมา เนี่ยพี่เจ้าหลักไล่เสียงใบไม้แห้งพี่น้องเอ้ยแขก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 อยู่เนาะ โอ้ยเดี๋ยวเขาจะเที่ยวพี่กันเพื่อสมอง โอ้โหตะปูตะปีค่ะพี่น้อง ตะมุตะมิ โอ้ที่ดอกหนึ่ง พี่ดอกหนึ่งครับพี่ โอ้เห็นดอกหนึ่งไม่ดอกสองเลยพี่น้องเลยเห็ดอันนั้นดูบ่ไก่กันบันไดหน้ากับเจ้า อุ้ยไก่โพด นี่ค่ะพี่น้องนี่คือหูแมงจีนูนค่ะ เห็นว่าหูเซเวอันนี้โซวโซว พระเจ้าก็มาคุดอยู่ค่ะมาคุดใหม่ๆเนาะ เราพอเห็นคนค่ะ บางคนเพิ่นก็มาหาคุดแมงจีนูน บางคนเพิ่นก็มาหา เก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ คนที่คุดแมงจีนูนเพิ่นว่าเอาเห็ดเด้อพี่น้อง คนที่เก็บเห็ดกับว่าเอาแมงจีนูน <laughs> เพราะว่าคนที่คุดแมงจีนูนนี่หัน จะได้จะถือแต่ในขวดอันนึงมาจะบ่มีน้ำใส่เห็ดค่ะ มันนี่คนที่เก็บเห็ดกับบ่ถือเสียมมาถือแต่มีดเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้น <laughs> คนที่เก็บเห็ดก็ต้องเก็บเห็ดไปคนที่กดมันกินนู่นก็ต้องกดมันกินนู่นไปค่ะพี่น้อง นี่ค่ะข่อยก็ได้สักนี้แหละค่ะ ก็สิเมื่อแล้วค่ะน้องอันกะ เริ่มสิบนแล้ว ตามใจแม่นะลูกว่าสันโอ้ยลูกก็ได้ ตามใจแม่เลย แม่ก็ยังอยากหาอยู่ ยังมวนอยู่พี่น้องเอ้ยขอยก็ได้ ยังอยากหาเห็ดอยู่ค่ะ นี่แหละไปยืนปลายังสิแหละค่ะสภาพก็ได้ ให้ทุกเจ้าเบื้องน้ำเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนสมุนออกทาง โอ้ยพี่น้องมันก็ยังไม่แน่เลย โอ้เขาเจ้าก็เอาอยู่นี่เด้ โอ้ยเขาเจ้ามาเอาอยู่หมองนี้อยู่นี่เด้ แต่น้ำดุมดำเขาเจ้าก็บ่เห็นนี่ ที่จริงก็ต้องหนาตัวผมเนาะพี่น้องเนาะ พูดมันกินนู่นค่ะที่จริงก็ต้องถมแน่ โอ้ยบางคนก็จะข้านเนาะ พูดแล้วก็ไปปัดดากไว้ไว้ไว้โลด มักง่ายนะพี่น้อง ได้พ่อแกงอยู่ค่ะ ก็หาช่วงทางเมื่อเนาะค่ะเนาะ ก็ใช้เวลาหลายนาทีเติบอยู่พี่น้อง คนขับรถกับคนอันอันนี้ก็ อยากเมื่อแล้วค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกันได้ค่ะเด้อ ฝาก กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะคะพี่น้องฝากกดกระดิ่งติ๊งๆเวลาลงคลิปต่อไปจะได้บ่พลาดนะคะเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องด้วยลูก
สวัสดีครับ
ไปแบบนี้